ในโลกของราชสำนักที่ซึ่งทุกถ้อยคำ ทุกท่าทีล้วนมีความหมายมากกว่าที่ปรากฏ การกล่าวถึงกันเพียงหนึ่งคำ อาจเป็นเหมือนคาถาที่ไขประตูสู่ความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับอำนาจ ความสัมพันธ์ และบทบาทที่แท้จริงของบุคคลในราชวงศ์ และในวันนี้คำคำหนึ่งที่ถูกกล่าวอ้างว่ามาจากพระโอษฐ์ของสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสคำถามที่สั่นสะเทือนต่อภาพลักษณ์ของสถาบันอย่างเงียบงันแต่ลุ่มลึก รายงานที่ไม่เคยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ เผยแพร่ผ่านช่องทางกระซิบภายในวังและกลุ่มผู้สังเกตการราชวงศ์ ระบุว่าเจ้าฟ้าทีปังกรทรงใช้คำพิเศษหนึ่งคำในการเรียก เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี คำที่ไม่ใช่ตำแหน่งทางราชการ ไม่ใช่คำเรียกตามธรรมเนียมปฏิบัติแต่เป็นคำที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ส่วนตัว อบอุ่น และแฝงด้วยความเคารพแบบพิเศษ ในแวดวงที่มีระเบียบเรียบร้อยตามลำดับชั้นอย่างราชวงศ์ คำใดคำหนึ่งที่ใช้เรียกบุคคลสามารถสะท้อนเจตนา ความใกล้ชิด และแม้แต่การยอมรับทางใจได้อย่างลึกซึ้ง หากคำที่เจ้าฟ้าทีปังกรทรงใช้ มีความหมายแฝงเช่นนั้นจริง นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของภาษาศาสตร์หากคือสัญญาณแห่งการยอมรับโดยใน คำว่าแม่ถูกกล่าวถึงในบางกระแส แม้จะดูเป็นไปไม่ได้ในบริบทของพระราชวัง แต่หากมีแม้เพียงเสี้ยวความจริง ก็พอที่จะเขย่าทัศนคติของประชาชนต่อสถานะที่แท้จริงของเจ้าคุณพระผู้เคยเป็นขวัญใจ แต่ก็เคยหายไปอย่างไร้คำอธิบาย คำถามคือหากเจ้าฟ้าทรงเลือกคำเช่นนี้จริงนั่นสะท้อนอะไรต่อความผูกพันภายในวังที่ไม่เคยปรากฏต่อสายตาสาธารณชน หรือเป็นไปได้ไหมว่านี่คือกลไกที่เงียบงันในการฟื้นฟูภาพลักษณ์ของพระองค์ เหมือนดังคำกล่าวของลาวเซอร์ คำพูดที่แท้จริงไม่งดงาม คำงดงามไม่ใช่ความจริง แต่ในความเงียบงัน คำคำเดียวกลับกลายเป็นคำประกาศที่ดังก้องที่สุด และคำคำนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคุณพระกล่าวออกมาแต่คือสิ่งที่พระราชโอรสทรงเลือกจะเอ่ยด้วยพระองค์เอง ปี สองพันสิบเก้า คือจุดพลิกผันที่ทำให้ชื่อของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีหายไปจากหน้าสื่ออย่างกะทันหัน ดั่งผืนผ้าห่มที่ถูกกระชากออกกลางพายุ ในช่วงเวลานั้น การประกาศถอดพระราชฐานะถูกเผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด โดยไม่มีคำอธิบายไม่มีเหตุผลที่เปิดเผยต่อสาธารณชน และนั่นยิ่งปลุกกระแสสงสัยในใจประชาชน เธอหายไปอย่างสมบูรณ์ ไม่มีภาพถ่าย ไม่มีพิธีการ ไม่มีชื่อในข่าวใดๆ เหมือนว่าทุกอย่างเกี่ยวกับเธอถูกลบเลือนจากความทรงจำของราชสำนัก แต่นั่นคือเพียงภาพที่ประชาชนเห็นในความเงียบงัน กลับมีบางสิ่งกำลังเปลี่ยนไปปี สอ องพันยี่สิบ ปีที่ทุกอย่างเปลี่ยนอีกครั้ง และคราวนี้ก็เงียบงันไม่แพ้กัน การอภัยโทษอย่างไม่เป็นทางการ และการฟื้นคืนตำแหน่งในรูปแบบที่ไม่ได้ประกาศกึกก้อง นำไปสู่คำถามว่า เหตุใดเธอจึงกลับมา ที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นคือ การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มาพร้อมเสียงปรบมือหรือแถลงการณ์จากราชสำนัก หากแต่เป็นสัญญาณที่บรรจงส่งผ่านภาพข่าว งานพิธีเล็กๆที่เธอปรากฏตัวในฉลองพระองค์เต็มยศ และการจัดลำดับยืนที่ดูไม่ธรรมดาในภาพถ่ายทางการ มีบางคนสังเกตว่า เธอมักจะปรากฏตัวใกล้กับเจ้าฟ้าทีปังกรในการงานบางประเภท เช่นกิจกรรมเฉพาะด้านการพระศาสนา งานช่วยเหลือชุมชน หรือพิธีที่ดูเหมือนไม่มีความสำคัญทางการเมือง แต่แฝงนัยเชิงสัญลักษณ์อย่างลึกซึ้ง เป็นไปได้หรือไม่ ว่าการกลับมาครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การให้อภัย แต่คือการวางหมากบนกระดานอำนาจ หมากเงียบที่ไม่จำเป็นต้องมีเสียงเดิน หากราชสำนักคือบทกวีหนึ่งบท สินีนาตะคือวรรคเงียบที่ทำให้บทนั้นสมบูรณ์เงียบ แต่ไม่เคยหายไป บางที เธอไม่เคยจากไปเลยตั้งแต่ต้น และหากผู้ที่เอ่ยนามเธอด้วยคำที่เกินกว่าพิธีการ คือเจ้าฟ้าทีปังกร มันอาจหมายถึงการยอมรับระดับลึก ไม่ใช่ด้วยการแต่งตั้ง แต่ด้วยหัวใจ หลังการกลับมาที่ไม่มีเสียง แต่เต็มไปด้วยสัญญาณแห่งนัยยะ เจ้าคุณพระสินีนาฏไม่ได้เดินกลับเข้าสู่ราชสำนักด้วยประกาศหรือราชโองการ หากแต่เดินเข้ามาด้วยภาพลักษณ์ที่ถูกออกแบบใหม่อย่างบรรจง ภาพลักษณ์ของสตรีผู้สง่างาม เงียบขรึม และมุ่งมั่นทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ กิจกรรมทางสังคมเริ่มปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ จากการเยี่ยมเยียนผู้ป่วย การนำข้าวของพระราชทานไปยังพื้นที่ห่างไกล การปรากฏตัวร่วมในกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กและเยาวชน หรือแม้แต่การนั่งใกล้ผู้แทนระดับสูงของราชวงศ์ในพิธีกรรมที่ดูเล็กน้อย แต่แฝงด้วยความหมายเชิงลำดับขั้น ภาพถ่ายที่เคยไม่มีเธอเลยในช่วงสองปี กลับปรากฏภาพที่เธอยืนไม่ห่างจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บางครั้งคือด้านหลัง บางครั้งคือด้านข้าง และบางครั้งคือตรงกลางภาพ สะกดทุกสายตาโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด แต่สิ่งที่ยิ่งน่าขบคิดคือ ทำไมต้องเงียบ ทำไมไม่มีคำชี้แจงจากราชสำนักอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับบทบาทใหม่ของเธอ บางคนบอกว่านี่คือกลยุทธ์นางในเงาที่ให้เธอกลับมาโดยไม่ต้องยืนหน้าฉาก ให้คนมองเห็นคุณค่าจากการกระทำ ไม่ใช่จากตำแหน่งให้เธอส่งอิทธิพลโดยไม่ต้องมีอำนาจ ในทางจิตวิทยาสังคม กลยุทธ์เช่นนี้มักใช้ในองค์กรอำนาจสูง ผู้ที่เงียบที่สุด บางครั้งคือผู้ที่ได้รับความไว้วางใจที่สุด และหากมีผู้หนึ่งที่สามารถเรียกเธอในคำที่ต่างจากทุกคน เช่นเจ้าฟ้าทีปังกร นั่นยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่ประชาชนไม่เคยรู้จัก เมื่อมองผ่านเลนส์ของโหราศาสตร์ เธอคือดาวศุกร์ที่หายไปแล้วกลับมาส่องแสงในราศีเดิม ไม่ได้โคจรกลับมาด้วยความบังเอิญ หากด้วยแรงดึงดูดของจักรวาลที่วางแผนไว้อย่างแม่นยำ ในโลกที่คนดังพยายามเปล่งเสียง เธอกลับดังที่สุดในความเงียบ เพราะบทบาทใหม่ของเธอ ไม่ได้พูดด้วยคำ แต่พูดด้วยการปรากฏตัว ข้างคนสำคัญ ในขณะที่หลายคนมองบทบาทของเจ้าคุณพระสินีนาฏผ่านเลนการเมืองหรือราชพิธี แต่ยังมีอีกมุมมองที่ลึกและละเอียดกว่านั่นคือมุมมองเชิงโหราศาสตร์และจิตวิทยาสาธารณะ ซึ่งอาจช่วยคลี่คลายปริศนาบางประการที่ยังไร้คำตอบ หากพิจารณาผ่านผังดาวในช่วงปีที่เธอหายไปและกลับมา โหราจารย์หลายคนพบจุดเปลี่ยนแปลงของดาวศุกร์และดาวพฤหัสที่สัมพันธ์กับดวงเมืองและดวงบุคคล ซึ่งตีความได้ว่าเป็นการกลับมาของพลังหญิงที่ถูกจำกัดไว้ก่อนหน้านี้ และกำลังได้รับการฟื้นฟูอย่างช้าๆ แต่มั่นคงดาวศุกร์ในตำแหน่งครองราชสำนักหมายถึงหญิงงามผู้มากบารมี การโคจรกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิม พร้อมกับดาวพฤหัสที่ให้พลังแห่งปัญญาและการให้อภัยจึงอาจตีความได้ว่า ไม่ใช่แค่การกลับมาทางร่างกาย แต่เป็นการกลับมาทางพลังงานและอำนาจในแบบที่คนทั่วไปไม่เห็น ในทางจิตวิทยาสังคม บทบาทของเจ้าคุณพระอาจสะท้อน อาคีไทยอร์คิไทป์ แบบหญิงผู้ลุกขึ้นใหม่หลังการล่มสลายคล้ายกับฟีนิกซ์ที่ฟื้นจากเถ้าถ่าน เธอไม่ได้ถูกจำกัดไว้เพียงภาพของนางใน หากแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นทางอารมณ์ พลังแห่งการยอมรับและให้อภัย บทบาทรองที่สำคัญกว่าใครจะคิด ประชาชนบางส่วนเริ่มเปลี่ยนมุมมองต่อเธอจากอดีตราชินีที่ล้มเหลว กลายเป็นหญิงที่มีคุณูปการในเงามืด เด็กสาวรุ่นใหม่มองเธอด้วยสายตาแห่งแรงบันดาลใจ ผู้หญิงวัยกลางคนมองเธอด้วยความเข้าใจ และผู้สูงวัยบางคนมองเธอด้วยความเห็นใจ ความนิยมที่ไม่เกิดจากสื่อ แต่เกิดจากความเงียบงัน และหากสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรทรงเลือกใช้คำพิเศษเพื่อเรียกเธอ นั่นไม่เพียงสะท้อนความใกล้ชิด หากคือการส่งสารถึงสาธารณชนว่าผู้หญิงคนนี้ยังอยู่และยังมีความหมายในจักรวาลที่กว้างใหญ่ ดาวบางดวงไม่ต้องเปล่งแสงด้วยตนเอง แต่เพียงสะท้อนแสงจากศูนย์กลาง และบางครั้งแสงสะท้อนนั้นก็เป็นสิ่งเดียวที่ผู้คนมองเห็น ในทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับเจ้าคุณพระสินีนาฏ มีอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ไม่สามารถละเลยได้ นั่นคือสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระราชโอรสผู้เติบโตภายใต้แสงแดดของความคาดหวัง และเงามืดของความเงียบงัน พระองค์ไม่ใช่เพียงทายาทแห่งราชวงศ์ หากยังเป็นผู้อยู่ในใจของประชาชน และยิ่งนานวัน การปรากฏตัวของพระองค์ก็ยิ่งบ่งบอกว่า นี่คือบุคคลที่ถูกวางบทบาทให้เปลี่ยนผ่านราชวงศ์ แต่คำถามคือ พระองค์จะเปลี่ยนผ่านเพียงอย่างเดียว หรือจะเป็นผู้นำยุคใหม่ เมื่อมีรายงานว่าเจ้าฟ้าทรงใช้คำที่ไม่เป็นทางการ เรียกเจ้าคุณพระสินีนาฏ นั่นอาจเป็นการแสดงออกทางอ้อมถึงทัศนคติที่พระองค์มีต่ออดีต ความเป็นมนุษย์ และความรักในราชวงศ์ที่คำพูดต้องระมัดระวังระดับสูง คำเรียกเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือกระจกสะท้อนความคิดของเจ้าชายผู้กำลังจะเป็นผู้นำ อาจเป็นไปได้ว่าสำหรับพระองค์ เธอไม่ได้เป็นเพียงบุคคลในอดีตของพระราชบิดา แต่เป็นบุคคลที่มีคุณค่าของตนเอง บุคคลที่สมควรได้รับความเคารพและการฟื้นฟูภาพลักษณ์ เพราะในทัศนะของเจ้าฟ้าแห่งยุคใหม่ คุณค่าของคนไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตำแหน่ง แต่ด้วยจิตใจ หลายคนอาจลืมไปว่า สมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรทรงเติบโตท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย พระองค์ไม่ได้เติบโตในวังที่เงียบสงบ หากแต่ในวังที่เต็มไปด้วยคำถามและความคาดหวัง และบางทีพระองค์กำลังเลือกใช้วิธีของพระองค์เอง วิธีที่ไม่ได้ใช้พระราชโองการ แต่ใช้คำเรียกธรรมดา เพื่อสื่อสารถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแต่จริงใจ อนาคตไม่ได้เกิดจากคนที่พูดเสียงดังที่สุด แต่อยู่ในมือของคนที่กล้าใช้คำธรรมดาที่สุด ในเวลาที่เหมาะสมและเจ้าฟ้าทีปังกร อาจเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น ในสังคมที่เร่งเร้าและแสวงหาความชัดเจนตลอดเวลา ความเงียบมักถูกมองว่าเป็นช่องว่าง หรือแม้แต่เป็นการหลีกเลี่ยงความจริง แต่ในบริบทของราชสำนักไทยความเงียบไม่ใช่การหลีกเลี่ยง หากคือภาษารูปแบบหนึ่ง ภาษาที่ส่งเสียงได้ไกลยิ่งกว่าคำประกาศ กรณีของเจ้าคุณพระสินีนาฏและคำเรียกจากเจ้าฟ้าทีปังกรคือหนึ่งในสัญลักษณ์ของความเงียบเช่นนั้น ไม่มีแถลงการณ์ ไม่มีข่าวใหญ่ มีเพียงกระซิบ กระแส กระทู้และการตีความ และจากสิ่งเล็กน้อยเช่นนั้นเสียงของความจริงอีกด้านก็ดังขึ้น เหตุใดไม่มีใครในราชสำนักออกมาพูดถึงสถานะที่แท้จริงของเธอ เหตุใดการกลับมาของเธอจึงเต็มไปด้วยเงื่อนไขที่ไม่เคยอธิบาย และที่สำคัญที่สุดคำหนึ่งคำจากเจ้าฟ้าทีปังกรมีความหมายเพียงใดในสายตาของผู้คน บางคนบอกว่าทุกอย่างเป็นเพียงการคาดเดา แต่หากความคาดเดานั้นสะท้อนความหวังของประชาชน หากการใช้คำพิเศษเพียงคำเดียวสามารถสร้างการเปลี่ยนมุมมองต่อผู้หญิงคนหนึ่งได้ขนาดนี้ นั่นไม่ใช่เพียงพลังของคำ แต่คือพลังของความหมายที่เงียบแต่ชัดเจน ราชวงศ์ไทยเคยผ่านการเปลี่ยนผ่านหลายยุคหลายสมัย แต่ไม่เคยมียุคใดที่ประชาชนจับตามองคำพูดเล็กน้อยได้มากเท่านี้ คำที่ไม่ได้ถูกจารึกในราชกิจจานุเบกษา แต่ถูกจารึกในใจของผู้คน ผ่านความรัก ความผูกพัน และการให้อภัย อาจไม่มีใครกล้าตอบอย่างชัดเจน แต่ความเงียบที่ห้อมล้อมเธอ กับคำเพียงคำเดียวที่มาจากพระโอษฐ์ของเจ้าฟ้าทีปังกร อาจเพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราทั้งหมดไปตลอดกาล คำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อาจไม่ต้องเปล่งออกมาเลย แต่อยู่ในวิธีที่เราเลือกใช้ เพื่อเรียกใครสักคน และวิดีโอนี้จะขอจบด้วยคำถามเปิด หากคุณเป็นเจ้าฟ้าทีปังกร คุณจะเรียกเธอว่าอะไร จัดทำโดยทีมงาน WangLuangChannel เรื่องราวราชวงศ์ในมุมที่คุณไม่เคยเห็น